ช่วยใหญ่แล้วเนี่ย
ภาพขณะเกิดน้ำป่าดินโคลนถล่มที่หมู่บ้านดอยแหลมอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาสร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้าน โดยเฉพาะ
ถ่ายคลิปไว้ได้นี่มือสั่นหมดแล้วค่ะ
นางดารุณีโกมลพนาไพร
ก่อนที่หนูจะถ่ายได้นี่มันลงมาถึงนี่ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์และใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพไว้ได้
คนเนี่ยค่ะทางเนี้ย เลยเขาไม่ให้อยู่
และหลังเกิดเหตุครอบครัวเธอและเพื่อนบ้านต้องย้ายไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเนื่องจากบ้านพักตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มซ้ำ
คานปูนก่อนเนาะอยู่ตรงนู้นนะคะมีหลายคนอยู่แล้วก็มันหล่นลงมาไปสไลด์มาลงมาตะลุ่มค่ะแล้วก็มีเสียงร้องโอ้ยไอ้แล้วค่ะตะลุ่มเนี่ย แล้วถ้าเจอข้างล่างเนี่ยตรงนี้อะค่ะจะมี คนหนึ่งอยู่ที่ลอกออกมาได้อะค่ะในกอไผ่อะหมูนั้นก็ไม่รอดอะค่ะไปนู่นหมดเลยค่ะ
ที่เรากลัวไหม
กลัวค่ะเนี่ยบ้านหนูก็ไม่กล้าอยู่แล้วค่ะตอนเนี้ย เปิ้ลให้ย้ายออกไปอยู่ตั้งนอกชั่วคราวอยู่ค่ะ แถวนี้เขาว่าเป็นจุดเสี่ยงว่ะค่ะเนี่ยเลยมาห้องอยู่ค่ะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บ3คนเสียชีวิตถึง6คนซึ่งหนึ่งในนั้นคือผู้ใหญ่บ้านที่กำลังช่วยเหลือและดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านทำให้ครอบครัวต้องสูญเสียเสาหลักไป
เป็นการสูญเสียที่แบบ ไม่รู้จะบรรยายยังไงอะค่ะ เพราะที่ผ่านมาพ่อหลวงก็เป็นพ่อหลวงที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกบ้านได้ เพื่อครอบครัวได้ แล้วก็มาจากไปแบบกระทันหันแบบนี้ เป็นอะไรที่เราแบบตั้งตัวไม่ทัน แต่ยังไงเราก็ต้องดำเนิน ชีวิตต่อไป
การเสียชีวิตของผู้ใหญ่บ้านขณะปฏิบัติหน้าที่ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งการให้หน่วยงานดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวซึ่งยังมีลูกในวัยเรียนอีก3คน
ต่อไปก็จะดูแลในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของครอบครัวลูกเมียจะอยู่อย่างไรจะดูแลให้อย่างดีครับตั้งใจไว้ครับหนึ่งเราทำเรื่องของการเชิดชู เกียรติของเขาในที่เขาทำจนเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ แล้วไม่ได้หยุดจบอยู่แค่นั้น มองไปถึงในเรื่องของการดูแลครอบครัวภรรยาเขาแล้วก็ลูกๆเขาซึ่งยังเล็กๆอยู่ว่าจะทำอย่างไรเขาจะอยู่ได้แล้วก็เรียนหนังสือได้ จนเติบโตอย่างไรนี่อันนี้ทำแล้วครับ ครับ
เหตุดินโคลนถล่มที่บ้านดอยแหลมทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย9หลังมีผู้เสียชีวิต6คนและระบบสาธารณูปโภคเสียหายจำนวนมากชาวบ้านหลายพันครอบครัวได้รับผลกระทบอย่างหนัก นอกจากหมู่บ้านแห่งนี้แล้วจังหวัดเชียงใหม่ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ถือเป็นจุดเสี่ยงดินโคลนถล่ม เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศ80%เป็นพื้นที่สูงที่ต้องเฝ้าระวัง สมกรานต์เครือบุญไทย PBS รายงาน